ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คนไม่รู้แท้จริงมีทายาท เปิดความจริง เพชรา เชาวราษฎร์ อายุ เจ็ดสิบเก้า คนไม่รู้แท้จริงเคยมีทายาท เปิดความจริง เพชรา เชาวราษฎร์ อายุ เจ็ดสิบเก้า คนไม่รู้แท้จริงเคยมีทายาท หากย้อนกลับไป เพชราเคยมั่นเป็นทายาทเศรษฐี เจ้าของอู่ ต่อเรือประมง ตอนที่อายุ สิบห้า ปี โดยผู้ใหญ่ได้ตัดสินใจรับมั่น แต่ด้วยความอายุน้อยจึงบ่ายเบี่ยงมาตลอดเกือบสองปี ครั้นเมื่อจนถึงวันสมรส เพชราจึงหนีไปวันก่อนเข้าพิธี ยี่สิบ วัน อันเป็นเหตุให้พ่อแม่ของเธอชดใช้ค่าเสียหายจำนวนมาก และหลังจากนั้นมีชายหนุ่มมากหน้าหลายตาแวะเวียนเข้ามาหาเธอ เพื่อหวังสานสัมพันธ์ แต่เธอก็ปฏิเสธทั้งหมด เธอมีความสนิทสนมกับมิตรชัยบัญชาอย่างสูง หลังรู้จักกันครั้งแรกจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องบันทึกรักของพิมพ์ชวี ซึ่งถ่ายทำนานกว่า สามถึงสี่ เดือน จนสนิทกัน เพชรากล่าวว่า เธอมองมิตรเป็นพี่ชายที่แสนดีของเธอ เพราะเกิดปีเดียวกันกับพี่ชายคนโตจึงรักและเคารพยิ่ง และมิตรเองก็ทำหน้าที่ปกป้องเพชรา หากมีผู้ชายมากเสน่ห์เข้ามาใกล้เธอ หลังมิตรจากไป เพชรากล่าวว่าเธอฝันเห็นเขา หลังจากนั้นกว่า ยี่สิบ ปี เพชราสมรสกับชลิน นันทนาคร ศิลปินแห่งชาติ ปี สองห้าสี่หนึ่ง สาขาศิลปะการแสดง นักร้องเพลงไทยสากล เพชราและชลินร่วมงานกันครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องแพนน้อย จนกระทั่งได้แสดงหนังเรื่องแผ่นดินแม่ หลังฝ่ายชายได้เลิกลากับสปัน เทียรประสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้ในปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งแปด เพชราและชลินจึงตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งคู่แต่งงานกันเงียบๆ เลี้ยงเพื่อนร่วมวงการเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เพชราและชลินไม่มีบุตรด้วยกัน เคยตั้งครรภ์สามครั้ง คนที่สามอุ้มท้องนาน หกถึงเจ็ด เดือน อยู่มาวันหนึ่ง ต้นโกศลถูกลมพัดล้มลงบนพื้น เพชราจึงก้มลงไปหยิบต้นไม้ตั้งไว้อย่างเดิม แต่เป็นสาเหตุทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน สุดท้ายหมอได้ทำคลอดออกมาเป็นผู้ชาย แต่ไม่หายใจแล้ว เพชรามีหลานสาวที่เป็นนักแสดงเช่นกัน คือนันทรัตน์ ชวราช ชื่อเล่นตี ซึ่งเป็นบุตรของจำรัส ชวราช ผู้จัดการออนไลน์ ว่าผู้นี้เป็นน้องชายคนหนึ่งของเพชรา ต่อมานันทรัตน์ได้ออกมาระบุว่าปู่ของเธอเป็นน้องชายของบิดาเพชรา และยืนยันว่าตนเป็นญาติกับเพชราจริง โดยเพชรามีศักดิ์เป็นป้า ต่อมานันทรัตน์ได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่า เธอกับเพชราเป็นญาติที่ห่างกันมากๆ จนแทบนับญาติกันไม่ได้ อีกทั้งกล่าวว่า สามสิบ ปีไม่มีใครพบ โดยคุณเพชราเผยว่าเขาเจอเรา แต่เราไม่เห็นเขา มันอึดอัด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ